การเลิกลาเนี่ยมันทำให้เราเสียใจ ทำให้เรารู้สึกสูญเสีย ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อยากทำอะไร อยากนอนเฉยๆ แต่มันก็สามารถเป็นประสบการณ์ชีวิตให้กับเราได้
คุณกำลังฟัง Alljit Podcast และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเปิดพอดแคสต์จะมีเราอยู่เป็นเพื่อนเสมอ
วิธีตัดใจจากแฟนเก่า ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะกินเวลา 3 สัปดาห์ 3 เดือน หรือ 3 ปี การเลิกลาก็ทำให้เรารู้สึกสูญเสีย ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อยากทำอะไร อยากนอนเฉยๆ ทานอาหารไม่ลง นอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงวิธีตัดใจจากแฟนเก่า การยุติความสัมพันธ์ค่ะ ส่งผลต่อทางร่างกายแล้วก็จิตใจ จากการศึกษาทางตะวันตกในปี 2010 พบว่าการเลิกราทำให้คนเรารู้สึกขุ่นมัว รู้สึกเศร้าหมอง และอาการจะเป็นหนักมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ ที่จะสามารถขจัดความเศร้าจากการเลิกลาครั้งนี้ได้ แต่เราก็ควรอยู่กับความเศร้านี้สักวันสองวัน เสพความเศร้านี้ คิดซะว่ามันเป็นโอกาสในครั้งหนึ่งหรือเป็นประสบการณ์ในชีวิต ให้เราเนี่ยได้นอนโง่ๆอยู่บนเตียงสักคืนสองคืน นอนฟังเพลงเศร้า ดูซีรีส์เศร้าๆ ร้องไห้ฟูมฟายให้เต็มที่สักวันสองวันเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันจะกลับมารักและดูแลตัวเอง ฉันจะสวย ฉันจะหล่อ ฉันจะออกไปเที่ยวกับเพื่อน ฉันจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโอกาสได้ทำ วันนี้ค่ะ อังคณาเลยนำ 8 วิธีในการตัดใจจากแฟนเก่ามาฝากกัน 1 ค่ะ ใช้เวลาไตร่ตรองและเรียนรู้ความผิดพลาดจากความสัมพันธ์ ทุกความสัมพันธ์ค่ะ ล้วนเป็นประสบการณ์ชีวิตให้กับเรา ให้เรานำประสบการณ์ในอดีตนำมาปรับใช้ในปัจจุบันให้ดีที่สุด สิ่งใดที่คุณได้ทำผิดพลาดไปกับแฟนเก่า ให้คุณนำสิ่งนั้นน่ะมาจดจำไว้แล้วนำไปปรับใช้ในอนาคต สิ่งใดที่คุณเคยทำให้เขาเสียใจ สิ่งนั้นคุณอย่าทำกับคนในอนาคต สิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดี ก็อย่านำสิ่งนั้นนำมาใช้ในปัจจุบัน อีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยลืมเขาได้ก็คือการไตร่ตรองหรือคิดทบทวนอยู่เสมอว่าทำไมเราถึงเลิกกับเขา เพราะอะไรทำไมเราถึงเลิกกับเขา ให้เขียนข้อเสียของเขาค่ะ ลงไปในกระดาษหรือในโน้ต แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกคิดถึงเขา ให้นำสิ่งนั้นขึ้นมาอ่าน มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเตือนตัวเอง ดึงสติตัวเองว่า อย่ากลับไปหาเขา หรืออย่าคิดถึงเขา อย่ามัวแต่อาลัยอาวรณ์ รู้สึกรอคอยกับรักครั้งเก่า มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ 2 ค่ะ ยอมรับความจริง ก่อนที่คุณจะก้าวออกจากความเศร้านั้น หรือความรู้สึกแย่ๆนั้นได้ คุณก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยาค่ะ ไม่ว่าเวลานั้นจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนเนาะ ไม่มีเวลาตายตัวเนาะว่าจะเป็น 1 หรือ 2 วัน หรือ 1-2 สัปดาห์ หรือเป็นเดือน หรือเป็นปี ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริงๆค่ะ แต่สิ่งที่เราควรทำคือการยอมรับความจริงค่ะ ยอมรับว่าเขาเนี่ยไม่กลับมาแล้ว ยอมรับว่ามันไม่มีโอกาสที่เราจะกลับไปอยู่ด้วยกัน หรือรักกันเหมือนเดิมได้อีกต่อไปแล้ว แม้ว่าทุกอย่างจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด หรืออย่างที่เราต้องการ แต่การยอมรับความจริงจะทำให้เราเนี่ย ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ หรือ move on ได้นั่นเอง และอีกหนึ่งสิ่งนะคะคือ อย่าเพ้อฝันค่ะ ตื่นค่ะ อย่าเพ้อฝันว่าเขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาง้อคุณ เขาจะกลับมารักคุณ ฉากแบบนั้นอาจจะมีเพียงแค่ในละคร ในนวนิยาย หรือในซีรีส์ แต่ชีวิตจริง เราจงบอกกับตัวเองว่า เขาไม่กลับมาแล้ว การไม่มีเขาก็ทำให้ชีวิตเราดีได้ การไม่มีเขาก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้เช่นกัน 3 ค่ะ มองชีวิตให้เหมือนเป็นการเดินทาง สิ่งสำคัญที่คุณควรรู้ไว้คือ ทุกคนหรือคนส่วนใหญ่ย่อมเคยผ่านเหตุการณ์การเลิกลากับแฟนเก่ามาแน่นอน ซึ่งทุกวันนี้คนเหล่านั้นก็ใช้ชีวิตอย่างปกติและมีความสุขแล้ว เพียงแค่ตอนนั้นค่ะ มันคือประสบการณ์ชีวิตของเราจริงๆ ที่เราเนี่ยได้เรียนรู้จากความเศร้า ความเสียใจ ความเจ็บปวด มันคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราจะได้นำไปพูด หรือนำมาปรับใช้ การเลิกลาอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนโลกนี้แตกสลาย แต่อย่าลืมไปนะคะว่าจุดจบของความสัมพันธ์ไม่ใช่จุดจบของชีวิตเรา ชีวิตเรายังต้องดำเนินต่อไป ชีวิตเรายังต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในวันข้างหน้าอีกมากมาย การจินตนาการภาพตัวเองในขณะที่เราสละโสดหรืออยู่แบบ โสดๆมันก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ ในการที่เราจะไปเที่ยวไหนก็ได้ เราจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตก่อน หรือไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรือกังวลว่าเขาจะคิดยังไงกับเราหรือเป็นห่วงเราไหม การที่เราอยู่แบบโสดๆก็ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระสักครู่นึง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราพร้อม เราก็ค่อยเริ่มต้นกับรักครั้งใหม่นะคะ 4 ค่ะ ให้คิดว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อกันและกัน หากคุณคิดว่าเขาคนนี้ใช่เลย เขาคนนี้ที่สุดแล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหนและ เขาคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ และคุณก็ยังดำเนินชีวิตในการรอเขา รอเขากลับมา รอเขามาง้อ ความหวังที่เลื่อนลอยเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดจุดนี้ไปได้ มันจะทำให้คุณย้ำอยู่กับที่มัวแต่รอเขา รอเขา คุณควรยอมรับความจริง และคิดเสมอว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อกัน ถ้าคนที่ใช่จะไม่มีวันทำให้เราเสียใจ 5 ค่ะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง ลองใช้จังหวะนี้นะคะ อยู่กับครอบครัวในขณะที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่มีเวลาให้เขามากพอ แต่ช่วงนี้เรามีเวลาและเราก็ลองไปทานข้าวกับครอบครัว ทานข้าวกับเพื่อน ทำอาหาร เล่นเกม หรือทำกิจกรรม หรือชวนกันมาขายของ หารายได้เสริมกันก็ได้นะคะ 6 ค่ะ ลองหากิจกรรมใหม่ๆทำดู กิจกรรมใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสนุกสนาน มีความตื่นเต้น มีความท้าทาย พยายามทำตัวเองให้ยุ่งกับสิ่งที่ตัวเองชอบเข้าไว้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ว้าวุ่นหรือหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เราเศร้า ลองหากิจกรรมใหม่ๆทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเล่มใหม่ การดูซีรีส์เรื่องใหม่ หรือการหากิจกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น การลงเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่มทักษะใหม่ๆให้กับตัวเองนี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เป็นการรักตัวเองที่ดีมากด้วย หรือการออกกำลังกายค่ะ ก็ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรง 7 ค่ะ กำจัดสิ่งแทนความทรงจำ การที่เรายังเห็นรูปภาพหรือสิ่งของที่เขาเคยซื้อให้หรือเคยใช้ร่วมกันเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย move on ได้ยากค่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราให้อยู่กับจุดเดิม มันทำให้เรารู้สึกคิดถึงเขา คิดถึงความทรงจำดีๆที่เคยใช้กับเขาหรือที่เขาซื้อให้ตอนนั้น เพราะฉะนั้นค่ะ เราควรลบรูปภาพออกจาก เมมโมรี ทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะทั้งในโทรศัพท์มือถือ Facebook IG หรือแม้กระทั่งกรอบรูป อัลบั้มรูปที่อยู่ในห้องนอนหรืออยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็สิ่งของค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งของเล็กๆที่ไม่ค่อยมีค่าก็ทิ้งมันไปเลย แต่ถ้าสิ่งใดที่มันมีมูลค่าหรือสามารถนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ก็นำไปบริจาคค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะคะ 8 ค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดี กินดี อยู่ดี นอนดี ในขณะที่คุณเครียดหรือเศร้าแน่นอนค่ะ ปัญหาที่ตามมาคือ กินไม่ค่อยลง นอนไม่ค่อยหลับ แต่สิ่งที่คุณควรทำคือการฝืนตัวเอง พยายามทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือออกกำลังกายค่ะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข และอาจจะทำให้เรานอนหลับง่ายกว่าเดิมนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ความรักไม่มีผิดไม่มีถูก แต่การที่เราไปกันไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักกัน แต่การที่เรารักกันบางทีเราก็ปล่อยให้เขาไปมีความสุข การรักคือการที่เราไม่หวังที่จะครอบครองหรือไม่หวังสิ่งตอบแทน การรักคือการให้เขาไปมีความสุขในแบบที่เขาต้องการ ให้เขาไปเจอกับสิ่งที่เขาอยากได้ ให้เราไปอยู่ในที่ที่เรามีความสุข รักเขาก็เหมือนกับการที่เรารักตัวเอง รักให้ถูกที่ รักให้ถูกเวลา ถ้าเรารักถูกคน เราจะไม่มีวันเสียใจค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Alljit Podcast